เอาละครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator สิบเก้า นะครับผมเอาละครับวันนี้ก็มาอยู่ที่แมปไทยนะฮะก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับพามาขุดดินที่วัดนะครับผมก็เดี๋ยวเอามาเทตรงบริเวณนี้นะครับผมก็ตอนนี้มันยังรกอยู่เลยนะมีแต่หญ้านะครับก็เดี๋ยวผมจะเอารถไถนะฮะเคลียร์ลิงตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมนี่เลยฮะก็เป็นพื้นที่ประมาณเอ่อประมาณหนึ่งงานนะตรงนี้นะทุกคนนี่ครับก็เหมือนจะเป็นไซต์ก่อสร้างอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผมเขาสั่งดินมาลงนะฮะ แล้วก็วันนี้นะครับเรามากับหกล้อนะครับผมเป็น ร็อคกี้ หนึ่งเก้าห้า นะครับผมนี่เลยฮะ วี หก Turbo ครับผมอ่าตัวนี้ครับเป็นเครื่องหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเลยนะฮะ นี่ Isuzu ครับแต่งมาแบบจัดเต็มเลยนะครับคันนี้นี่ครับมีสติกเกอร์ตรงกระจกนะฮะตรงโชว์น่องนะครับผม นี่เลยใส่หมวกยุ่นนะฮะสติกเกอร์นี่คือแบบว่าเต็มกระจกอ่ะนี่ครับ อ่ะก็อันนี้คือไปเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าแบบเป็นสีมานะก็คือคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับเราเล่นตัว คันสีชมพูไปนะเออมันเป็นกระจังหน้าเลดนะครับก็เอาไปเก็บงานใหม่นะก็จะออกมาประมาณนี้นะครับแล้วก็มีระบบไฟแล้วนะทุกคนนะ ในมีระบบไฟแล้วนะครับผมระบบไฟแบบตามสไตล์ของผมอ่ะนะทุกคนนะ นี่ครับนะประมาณนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะใช้รถไถคูปต้านะครับเคลียร์ลิงตรงบริเวณตรงนี้ก่อน ไปครับผม อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มงานกันเลยครับ เดี๋ยวเคลียร์ลิงตรงบริเวณอ่าตรงนี้นะฮะ นี่ผมจะใช้ผ่านหน้าดันเลยนะครับมันจะได้ง่ายดีนะ ปึ๊บดันไปเลย นี่ฮะ โอเคเดี๋ยวเคลียร์ลิงออกก่อนนะครับเพื่อความแบบความสะอาดนะในการเทดินนะ เรามาเทมันก็จะได้ง่ายนะครับ นี่ ดันหญ้าออกก่อนครับเดี๋ยวเอาดินเดี๋ยวเอาดินมาเทครับ แมคโครก็จอดไว้ที่วัดนะครับผมก็เดี๋ยวขุดต่อจากเมื่อวานเลยนะ นะครับเมื่อวานเราขุดบ่อให้วัดยังไม่เสร็จเลยนะครับ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่านะ <laughs> แมคโครก็จอดอยู่ที่วัดนะครับนู่นเห็นไหมจอดอยู่ตรงนู้นนะครับตรงไกลๆตรงนู้นนะ จอดอยู่ที่เดิมครับ อ่ะ เดี๋ยวเคลียร์ลิงแบบพอประมาณนะเออพอแบบเทดินได้นะครับ อ่าเดี๋ยวดันเลยครับ นี่มีผานเคลียร์ลิงก็แบบมันจะง่ายหน่อย นะดันเลยดันเลย โอเคถึงตรงคลองนี้นะครับโอ้มองไม่เห็นคลองว่ะเมื่อกี้ มองไม่เห็นคลองตรงนี้นะฮะมันเป็นเหมือนเอ่อ สวนดอกไม้หรือเปล่าวะแต่ว่าแบบเขาทิ้งแล้วนะ เขาทิ้งแล้วนะครับมันก็เลยแบบรกไปหน่อย ดันออกเลยครับนี่เดี๋ยวเราถอยมาเทนะ มากับรถไถคูปต้าอีกเช่นเดิมเช่นเคย นี่เป็นไง ใช้ดีใช้ทนใช้ทานนะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวขอแบบเคลียร์ลิงตรงนี้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพาไปขุดดิน ตรงนี้มีเต็นท์ด้วยครับเอาไว้ให้คนงานแบบพักแดดนะเอาไว้แบบพักกินน้ำอะไรเงี้ย อ่าเดี๋ยวอีกนิดเดียวก็เสร็จแล้ว ล็อกกี้หกล้อเป็นคนละคันกับเมื่อวานนะทุกคนนะ คันเมื่อวานผมไม่ได้เอามาเล่นนะครับคันเมื่อวานมันจะเป็นหน้าเลนนะเป็นเครื่องหนึ่งเจ็ดห้านะครับผม มันจะเป็นตัวเก่ากว่านิดนึงนะ แต่ตัวแต่ตัวนี้คือแบบมันแรงกว่านะครับมันแรงกว่าเยอะเลยเครื่องหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าด้วยนะฮะ เอาละครับตอนนี้ก็ได้พื้นที่แล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวเอาดินมาเทกันเลย ไปครับผม ไปไปลุยเดี๋ยวจอดรถถ่ายไว้ก่อนนะครับผมอ่าไปฮะโอเคเดี๋ยวเอารถดำไปใส่ดินก่อน นี่เลยครับผมโอ้โหโคตรดุดันอะแบบมันหล่อมากเลยนะ ภายในก็จะประมาณนี้นะด้านข้างก็อาจจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าติดสติกเกอร์มานะครับผม เอาความหล่อเท่ไว้ก่อนนะความปลอดภัยไว้ทีหลังนะครับ <laughs> นี่มีระบบไฟเด้อ ไปกันเลยครับไปกันเลย เดี๋ยวไปเอาดินก่อนครับวันนี้วิ่งใกล้ฮะวิ่งใกล้วิ่งครึ่งกิโลครับวันนี้ นี่ ไปครับ นี่รถผมคือแบบสายตลอนะฮะตรวจเช็คสภาพนี่คือผ่านนะ <laughs> ผ่านจริงเปล่าไม่รู้นะทุกคนนะ แต่งมาเยอะสักขนาดนี้นะทุกคน ไปครับเดี๋ยวถอยไปขึ้นดินก่อนนะฮะ อยู่กับเจ้าโคมัสุ พี ซี สองร้อยเหมือนเดิมนะครับ อ่านี่ฮะ ไฟเลี้ยวเรามันจะเล็กๆนะทุกคนนะ <laughs> โอเคเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไป ก็เดี๋ยวเราไปขับแมคโครด้วยนะครับผม นี่แมคโครแมคโคร โคมัสุครับผมไป สตาร์ทเครื่องกันเลย นี่เอาเลยครับผมเดี๋ยวเราเริ่มงานกันเลยนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนะครับผมเราก็ได้ทำการย้ายรถมานะฮะ นี่ขับแบบนิ่มๆเลยนะครับ ฟิล์มด้านหน้ามันจะมืดนิดนึงนะครับมันจะมองไม่เห็นนะ จริงๆมันต้องแบบเปิดไฟแบบเนี้ยมันถึงจะมองเห็นดินนะมันมืดนะครับ เออเหมือนจะจอดเอ่อแมคโครเอ้ยไม่ใช่จอดรถดำใกล้เกินไปว่ะ เดี๋ยวขยับไปด้านหน้านิดนึงเว้ย เออ มักง่ายความมักง่ายเอาบุ้งกี่ได้เลยนะฮะโอ้ นี่ โอ้ไม่สู่ผมชอบอ่า control มันมากเลยนะครับมันนิ่มดีนะฮะมันไม่ไวเกินไปนะ เห็นไหม โอเค โอเคครับก็น่าจะเต็มแล้วไป เดี๋ยวเอาไปเทกันเลยนะครับผมไปฮะ ได้เวลาซิ่งแล้วโอ้โหเป็นไงกดหลังไปเลยอ่ะ นี่โอ้ตกตกตกโอ้โหไม่ได้ดูเลย ไปครับ ตรงนี้ก็ ที่เราเอาหินมาเทนะครับทำทาง slope ขึ้นนะฮะ ไปครับนี่ โอ้หนักมากเลยอ่ะใส่มาโคตรเยอะนะครับคุ้มมากเลย <laughs> โอ้คันนี้ต่อพ่วงได้ด้วยนะมีตัวลูกด้วยนะครับตัวลูกก็ทำมาอยู่ ที่แรกว่าจะวิ่งแบบเป็นหกล้อพ่วงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามัน ผมขี้เกียจถอยผมก็เลยวิ่งแค่ตัวแม่พอ มา เดี๋ยวเทไปเลยครับนี่ฮะ ตรงคลองตรงนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเทเลย เทไว้ก่อนครับค่อยเอารถไถเข้ามาดันนะฮะ ตรงคลองนี้นะปรับพื้นที่ให้เสมอนะ นี่ ท่อก็เยอะซะเหลือเกินนะ <laughs> ท่อเยอะมาก โอเค เดี๋ยวไปเอาดินกันต่อเลยนะฮะ ก็ไปเปลี่ยนมาใหม่นะลายลายดำนะครับนี่นะตรงนี้นะ ผมรู้สึกว่ามันยังไม่เข้าสักเท่าไหร่นะดูดิ <laughs> ผมใส่มานะ มันก็ยังไม่เข้านะ เดี๋ยวไปหาลายไปตัดลายมาใส่เพิ่มก่อน ตอนนี้มันยังแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่นะ ตอนนี้นะฮะ นี่ สวยๆครับสวยๆล็อกกี้ครับล็อกกี้ ร้อยเก้าห้านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราขุดดินต่อเลยนะฮะ โอเค เต็มแล้วเต็มแล้ว ที่แรกคันนี้ผมว่าจะใส่เป็นหน้าเลดมานะฮะ แต่ว่าใส่แบบเป็นชุดสีมามันก็มันก็สวยกว่าเยอะเลย นะครับ โอ้ต้องไปเสริมแหนบเพิ่มแล้วนะเนี่ย กดหลังแบบหนักมากเลย อ่าเดี๋ยวถอยไปเทต่อเลยนะฮะ ไฟเลี้ยวโคตรเกลียดไฟเลี้ยวเลยไฟเลี้ยวแบบเล็กมากเลย <laughs> อ่าอย่าไปซีเรียสครับ อย่าไปคงจะไปเครียดครับนี่ ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวโคตรตึง <laughs> อ่าเทดินเทดินเทดินไม่ลงครับอือหือ โอเคสวย ก็จะสุดละตรงนี้ก็อีกประมาณรถหนึ่งก็น่าจะได้แล้วมั้ง นี่ดำไม่เอาลงครับวิ่งไปเลย ดำมันลงช้าครับมันดีเลย์นิดหน่อย อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยววิ่งเที่ยวสุดท้ายนะฮะก็เสร็จแล้ว นี่เหลือแต่บอลนะครับขุดดินยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวค่อยหาที่ลงใหม่ สำหรับใครที่สนใจล็อกกี้คันนี้นะครับผมก็สามารถทักที่เฟซผมได้เลยนะครับ อ่านี่ฮะล็อกกี้ นะครับผมล็อกกี้เอ่อหนึ่งเก้าห้านะฮะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงครับ อ่ะโอเคครับผมก็เสร็จสิ้นแล้วนะฮะสำหรับการถมคลองตรงนี้นะ ก็เหลือแต่เอารถไถมาดันนะครับผม เอาละครับสำหรับใครที่ชอบล็อกกี้คันนี้นะครับฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ